สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวสเต็มนะคะ เพื่อนๆนะจ๊ะก็บ่มีคลิปหยังสิลงเนาะก็บ่ได้ไปถ่ายทำอยู่ไสก็แล้วก็บ่ได้ออกไปเลาะไสค่ะ ก็เลยบ่ได้คลิปกะพอดีเป็นคลิปที่ว่าจากน้องเพิ่นเฮ็ดสายริบบิ้นมาส่งเนาะค่ะเนาะเว้าก็สิติดขัดๆได้บาดนี้เอ้า กะประมาณว่าน้องสะใภ้นะคะ ฝั่งพ่อบ้านเอาริบบิ้นมาส่งนะจ๊ะเป็นจำนวน 2,000 บาทค่ะ เราก็จะทำการจัดขึ้น แบบว่าเฮาสิห้อยไว้เทิงคือเนาะห้อยไว้เทิงคือไว้ขายนะคะ กะบ่มีคลิปหยังมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันกะสิใช้เป็นคลิปนี้แล้วกันเนาะ คลิปที่ว่าเฮาก็เป็นแม่ค้าคนกลางเนาะรับริบบิ้นต่อจากน้องๆเพิ่นนะคะเฮาก็สิมีผู้ซอยเฮ็ดริบบิ้นมาส่งประมาณ 2-3 คนจ้ะนะคะร้อยละ10ร้อยละ20ก็แล้วแต่น้องๆเขาจะให้เรานะคะเฮาก็สิทำการแบบว่า เฮาสิเอาห้อยขึ้นไว้เทิงคือเทิงหลังคาร้านน่ะเวลามีลูกค้ามาสั่งเฮาก็สิได้ปลดออกมาขายให้เขาเนาะค่ะเนาะ เป็นแม่ค้าคนกลางก็สิเงินนอนแหน่เป็นอาทิตย์2อาทิตย์กว่าสิขายหมดเนาะค่ะเนาะถ้าขายหมดแล้วก็ทักแชตไปบอกน้องเขาว่า หมดแล้วนะทำออกมาส่งได้เลย ส่วนเฮาก็สิเฮ็ดไว้ขายคือกันส่วนเฮาก็เฮ็ดส่วนเฮาที่เป็นเจ้าของช่องเป็นเจ้าของร้านนี่ก็เฮ็ดคือกันค่ะ ก็เมื่อยอยู่เดะ เนาะขายของไปนำเฮ็ดไปนำแต่เวลาก็บ่ค่อยจะมีเฮ็ดดอก ก็ประมาณว่าให้แล้วเวียก แล้วงานแล้วบ้านแล้วอิหยังที่ภารกิจในเรือนในร้านเราน่ะพอว่างๆแล้ว ในการที่ว่าเรารอลูกค้าเข้ามาซื้อของเนี่ยเราก็นั่งหนีบไปนำพู้นขี้เล่นเล่นขี้เอ๊ย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เล่นกล้อง ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ อาบน้ำแต่งตัวออกมาแล้วว่าสินั่งเซามีแรงว่าสิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนแหน่จักคราวว่าซั้นนี่อ้าวลืมไปว่าริบบิ้นกองอยู่นี่ก็เลยได้มาเอาริบบิ้นขึ้นห้อยซะก่อนเนาะระหว่างที่เรานั่งหนีบริบบิ้นหรือว่าเรามีงานหยังอยู่ในร้านนี่เราก็สิบ่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องเด้อนั่น mini heart ล่ะบัดนี้ <laughs> นั่น <laughs> ก็ประมาณนี้ล่ะนี่ล่ะถ้าอยู่ในเวลาจั่งซี้หรือว่านั่งใช้มือหนีบริบบิ้นก็ขออภัยเด้อพี่น้องท่าก่อนสิหาเวลาไปเยี่ยมบ้านซุผู้ซุคนล่ะจ้าอันผู้ใดคอมเมนต์มาก็สิตามไปคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะตามไปเยี่ยมบ้านทางคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ อันผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ตามถูกเนาะบ้านอยู่ไหนนะคะถ้าดูเฉยๆแล้ว ไม่กดไลค์หรือคอมเมนต์แล้วก็ไปบ้านเพื่อนไม่ถูกนะคะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ค่ะเอาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เหนื่อยนะเรา คุณล่ะ เฮ็ดตั้งโดนหัวก็สิเอาผ้าเอี่ยมมาใส่มันสิเปื้อนเพิ่นว่าเพื่อ จนสิเจ็บจนสิจบคลิปล่ะ จั่งเอาผ้าเอี่ยมมาใส่ผ้ากันเปื้อนนั่นล่ะ จักสิว่าแนวใดเนาะ จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเพื่อนๆที่เคารพรักจุ๊บๆที่รักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ